เอาล่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมมารีวิว3ท่าในตำนานนั่นก็คือท่า slugger ซึ่ง ulti โคตรมันบวกกับ ท่าฮุกขวาที่โคตรโหดทุกคนนะ ยังไงผมจะบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับประสบการณ์ที่ผมเล่นท่านี้มานะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูได้เลยฮะ มาแมตช์ที่1ทุกคนมาขั้นแรกอ่ะให้เราดูเชิงคู่ต่อสู้ก่อนนะว่าเขาจะออกหมัดหรือหมัดออกหมัดอะไรนะทุกคนนะให้สังเกตดูดีก่อนนะ หรือไม่ให้เราลองรับหมัดอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนนะเพื่อที่จะรู้ว่าหมัดเขาหนักหรือเบาแค่ไหนนะทุกคนหรือเรียกอย่างนึงคือการดูกระบวนท่าของคู่ต่อสู้นะทุกคนนะ สังเกตไหมผมทุกคนเมื่อกี้เป็นสีแดงเห็นปะตัวเขาเวลาเขาจะฮุกขวามันจะเป็นสีแดงนะให้เรากดหลบทันทีนะเวลาเราเจอนะโอเคไหม เราจะสามารถเรียกว่าอะไรอะ flashback อะภาพสีดำๆเราสามารถต่อยเขาฟรีได้1ครั้งนะทุกคนนะ นี่ล่ะ1ดอกแล้วก็ท่า slugger ข้อดีมันก็คือเราสามารถกดคลิกขวาเพื่อที่จะง้างหมัดให้คู่ต่อสู้หลบหรือว่าหลบยากขึ้นอ่ะทุกคนนะมันจะคำนวณในการหลบยากขึ้นเพราะว่าจะง้างหมัดไว้โอเคไหมนี่คือข้อได้เปรียบ แล้วก็หมัดฮุกขวาโคตรแรงทุกคน อุ้ยหลบโดน1ดอก และถ้าสังเกตดีๆเนี่ยถ้าคู่ต่อสู้เขาตั้งการ์ดนะทุกคนนะให้เราแยบ 1-2 ครั้งตามด้วยคลิกขวาคือหมัดฮุกนะควรจะทำให้การ์ดของคู่ต่อสู้เนี่ยตกนะผมนะหรือคือการ์ดแตกนั่นเองทุกคนหลังจากนั้นเราจะมี stamina ที่พอเหลือแล้วให้เรา dash ออกมานะทุกคนนะ dash หลบนะ และทุกครั้งที่เรามีโอกาสทุกคนให้เรากดหลบทันทีนะนี่ไงเราจะได้เป็น flashback อย่างนี้เห็นไหมทุกคนเราจะสามารถต่อยฟรี1ครั้งนี่ไงล่ะ พยายามหลบให้ได้นะทุกคนนะสังเกตที่ตัวเขาจะเป็นสีแดงๆนี่ไงเห็นปะหลบอีกหนึ่งทีต่อยแล้วก็ ง้างโอเค แล้วสังเกตหลอด stamina เราให้ดีนะทุกคนนะเห็นไหมหลอด stamina เรามันจะไม่ขึ้นมานะเราต้องรู้สึกเหมือนมันอัปเดตมาใหม่มั้งทุกคน มันจะให้เราใช้ stamina รอบแรกอะให้หมดก่อนเรากดต่อยหรืออะไรก่อนก็ได้นะ และถ้าเราหลบหมัดเขาได้แล้วให้เราเปิดคลิกขวาทันทีทุกคนนี่ไงล่ะเห็นไหมมันจะแรงมาก นี่ไงล่ะเราง้างรอไปหนึ่งที อุ้ยเราหลบตีไม่ทันไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวเรารอจัดเขารอบเดียวเลยหลังจากที่ ulti เขาหมดแล้ว เพราะเลือดเขาเหลือนิดเดียวทุกคนไม่ต้องห่วง มาได้เวลาเอาคืนแล้ว ขอหนึ่งหมัดละกัน ไปคุยกับรากมะม่วงซะ พยายามแบบดูเชิงคู่ต่อสู้ก่อนนะทุกคนนะเวลาเราจะต่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยพยายามแบบดูเชิงลองเชิงหรือว่าหลอกให้คู่ต่อสู้ต่อยเราอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะหาจุดอ่อนของเขาโดยการที่เขาแบบฮุกขวาให้ได้อะเพื่อที่เราจะหลบอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ นี่ไงล่ะแต่ข้อเปรียบของ หมัด slugger คือมันง้างนานได้ไงง้างนานปุ๊บแล้วทำให้คู่ต่อสู้มันกาดจังหวะหลบยากทุกคนเห็นปะมันง้างนานเห็นปะ เนี่ยเห็นว่าจังหวะนี้แล้วก็นี่สวนกลับไปเลยถ้ามัน flashback อย่างเงี้ย เราหลบหมัดได้จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนนะถ้าเราหลบหมัดถูกทางนึกออกปะ บล็อกบล็อก แยบแยบตามด้วยขวาเห็นปะโล่มันจะหายนี่ไงล่ะ ulti ไปเลย ดู ulti ทุกคนโคตรตึง ulti มันอะโคตรเท่ ulti แบบ ulti อย่างมันอะ แก้มข้างซ้ายพี่ขอนะนี่ไงล่ะ คุยกับรากมะม่วงอีกหนึ่งรอบ ทุกคนเห็นไหมสังเกตเห็นไหมผมคู่ต่อสู้เราจะเป็นตัวสีฟ้าเห็นปะเห็นปะนั่นก็คือการที่เขาจะกด ulti แต่เราขัด ulti เขาได้นะคนจะทำให้เขา ulti cooldown นะ หลบ โดนละ เอาคืนมั่งดี เอาหลบไปเหรอไม่เป็นไรต่อยทิ้งต่อยมาทิ้งก่อนทุกคนเพื่อให้ stamina เรา regen หลบไปดี ฮุบขวาไปทีนึง นิดเดียวนิดเดียวจับจังหวะจับจังหวะดีๆแล้วก็หลบ หลบมีหลบจังหวะนี้แหละสวนกลับไปดี เราต้องดู stamina ตัวเองดีๆนะทุกคนนะ ผมว่าผมโดน ulti แล้วชิบหายเราหลบไม่ทัน เดี๋ยวเราแก้แค้นทุกคนเดี๋ยวเราแก้แค้น แก้มข้างซ้ายเราเรียบร้อยไปดิน็อกรอบนี้ก็คือแพ้เราแล้วทุกคนน็อกรอบนี้ก็คือแพ้เราแล้วไม่ต้องห่วง เลือดเราเขาเหลือนิดเดียวเลือดเราเต็มหลอดทุกคน เขาแพ้เราละรอบสุดท้าย เอ้า อะไรอ่ะโดนบิดเฉยกดหนีทำไมอ่ะผมกำลังโหดเลย โอ้บิดเฉย อ่ะไปทุกคนเดี๋ยวดูยก2มาทุกคน เอาลองดูยก2นี้จะเป็นยังไง ไป เฮ้ยดูเชิงก่อนดูเชิงก่อนอันดับแรกเราต้องดูเชิงก่อนทุกคน ดูเชิงดูเชิงแยบแยบ ง้างไปดินี่ไงล่ะเกาะแตกไปที เอ้ยทำไมคนนี้เขาตั้งการ์ดอย่างเดียวเลยวะ หลบไปดีหลบหลบเห็นสังเกตไหมถ้าเราหลบได้แต่เราหลบไม่แบบว่าเรียกว่าอะไรถูกทางอ่ะมันจะไม่เป็น flashback นะคนนะ มันจะเป็นแค่การหลบปกตินะ แต่ก็ยังดีถ้าหลบได้นี่ไงล่ะเกาะแตกนี่ไงล่ะง้างอีกทีนึงแล้วก็ dash ถอย dash ถอย ดู stamina ถ้าเหลือน้อยก็กดต่อยแล้วก็ dash ถอยทุกคน ง้างไปดิ ง้างอีกทีนึงเกาะแตกไปดิอีกทีนึง dash ถอย dash ถอยแล้วก็ดูเชิงดูเชิงหลบเนี่ย อุ๊ยเราง้างนานเกินไปไม่เป็นไร ดูที่สังเกตที่เลือดสังเกตเลือดเราเลือดเยอะอยู่อ่ะนี่ไงล่ะนี่ เฮ้ยคนนี้เขากันบ่อยทุกคน อันตรายนะกันบ่อยอ่ะการที่เราจะง้างขวาอันตรายนะสำหรับผู้เล่นที่แบบว่า แต้มน็อกสูงอ่ะ แต่ไม่เป็นไรเราดูเชิงเขาแล้วน่าจะไม่เป็นไรเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เขาจะป้องกันแบบคนนี้ เน้นให้กาดแตกก่อน ขวาซ้ายขวาขวาซ้ายไปเรื่อยๆ หลอกไปทีนึงเขาไม่มาติดกลับอ่ะ เรื่องเขาจะหมดละดอกนี้เพื่อเตีย ไปคุยกับรากมะม่วงซะ ลุกขึ้นมานั่นแหละสวย นี่ไงล่ะง้างก่อนหนึ่งที หลบต่อย เห็นป่ะสังเกตป่ะถ้าเราหลบได้เราพยายามคลิกขวานะเราคลิกขวาสวนนะเพราะหมัดเราแรงอุ้ยโดนติ มัวแต่โม่ ต่อยสวนไปเลย อันติเบาอันติเบาอุ้ย บล็อกบล็อกบล็อก เดี๋ยวเราค่อยอันติกลับ ก่อแตกไปดิ ก่อแตกก็ใส่เลยทุกคนถ้าก่อแตกแล้วถ้าเรา stamina พอให้ต่อยสวนกลับไปเลยนะเราจะได้ต่อยฟรีหนึ่งหมัดนี่ไงล่ะล่วงอีกหนึ่งที มาทุกคนยกสุดท้ายของเขา นี่ไงล่ะจ้วงซ้ายหนึ่งที ตามด้วย ulti อุ้ยว้าวว่ะคิดว่าเขาจะปล่อยกาดเขาไม่ปล่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บเกรดใหม่ การที่เราจะใช้ ulti คือข้อผิดพลาดผมนะเมื่อกี้นะเราต้องหาจังหวะที่แบบว่าเป็น flashback กันทุกคนนะ โอกาสแทบจะ 99% ในการต่อย ulti แล้วติดอ่ะโอเคไหม พยายาม ต่อยให้แบบ flashback ไม่ก็กอดจังหวะกอดแตกอ่ะให้เปิด ulti ทันทีเลย ไปเดี๋ยวเราเก็บเกรด ulti ก่อน นี่กอดแตกเงี้ยให้เราเปิด ulti ตามได้เลย แต่ผมเกรด ulti ยังไม่เต็ม ง้างไปดีนี่เกรด ulti เต็มแล้ว มาแล้วจังหวะนี้เราต้องหาโอกาสเปิด ulti แล้วทุกคน ไม่ต้องเปิดอุ้ยผมไม่น่าเปิด ulti แล้วป่ะเลือดเขาเหลือแค่นิดเดียวเองอะแต่ไม่เป็นไรเน้นที่ มันเป็นยกสุดท้ายแล้วไง ยกนี้เขาก็น็อกแล้วเปิด ulti จะโชว์ไปเลย ไปเกิดใหม่ซะ มาเดี๋ยวเราลองอีกสักคนที่ว่าจะมีใครแบบ พอจะตึงๆหน่อยไหมเดี๋ยวเรามาลองดูทุกคนมายกสุดท้ายมาทุกคนมา3คนเฮ้ยเดินตามแบบนี้หมายความว่าไง จะขึ้นก็ขึ้นเลยน้อง ขึ้นเวทีเลยน้อง สวยขอวัดหน่อยดิ เอาวะมา วัดเชิงวัดเชิงดูเชิงก่อนเฮ้ยเฮ้ยหมัดเขาเร็วจังวะ เฮ้ยเชิงหนาวะหลบไปทีนึงสวนกลับไปดิ เฮ้ยคนนี้เขาตึงอยู่นะเฮ้ย หลบได้หลบได้ สังเกตวัดเชิงกันไปเรื่อยนะคนนะอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งร้อนเกมนี้ วัดเชิงมันก่อนบางทีเราก็รับหมัดแรกดูว่าเขาใช้ท่าอะไรบ่อยสุดอะไรเงี้ยเพื่อที่เราจะรู้ว่าเขา เราควรหลบทางไหนโอเคไหมเราพยายามให้เขาต่อยหรือว่าหลบพยายามหลบให้ได้นี่ไงล่ะหลบให้ได้แล้วก็สวนกลับไปนี่แหละง้าง ง้างแล้วก็ต่อยให้เขาหลบยากๆหน่อย พยายามดูบ่อยว่าเขาใช้ท่าอะไรบ่อยที่สุดนะผมแล้วก็พยายามหลบให้ได้ นี่ไงล่ะแต่หมัดแยบเขาเร็วมากทุกคนหมัดแยบอ่ะ เขาจะแยบๆแล้วก็งัดอัปเปอร์คัตขึ้นมาจังหวะนั้นแหละเรายอมโดนต่อยแล้วก็หลบท่าสุดท้ายของเขาเพื่อที่จะสวนกลับ อุ้ย รอจังหวะรอจังหวะรอจังหวะ โอ๊ยโอ๊ย หลบนี่ไงล่ะ เราหลบได้แต่เราหลบผิดทางมันก็เลยไม่เป็น flashback ให้ อุ้ยตึงว่ะ นี่ไงล่ะง้างโชว์ไปคุยกับรากมะม่วงซะ โอเคมา ผมบอกกันผมก็ไม่ได้โหดหรือว่าไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะทุกคนนะมันเป็นแค่ประสบการณ์ของผมที่แบบ rank กากๆ rank ต่ำๆผมยัง rank ต่ำอยู่นะอาจจะ rank ยังไม่สูงมากทุกคน เจอแบบพวกแบบ top ของเซิร์ฟมันก็จะแบบตึงมือกว่านี้ทุกคนนะ มา ulti ผมมาละ หลบไปที ulti อุ้ยเขาหลบ ulti ผมได้ปะแม่งเอ้ยไม่เป็นไร ไอ้ โอ้โหตึงมือเลยปะ หลบได้อีก เอาดิเอาดิหลบอีกทีนึง ไปเกิดใหม่ซะนี่ไงล่ะ ตึงนะเก๋อ มา ulti ผมมาแล้วทุกคนหาจังหวะใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ย เจอคนตึงๆ มา ulti มาแล้วหาจังหวะดีๆผมจะหาได้หรือเปล่าหรือผมจะแป๊กไม่รู้อ่ะ จังหวะอุ้ยเขาหลบผมได้ อุ้ยผมโดน ulti เขาป่ะเรียบร้อยเลยกู ไม่เป็นไร เฮ้ยฮิปโป้นี่หว่าท่านี้ แก้มบวมแล้ว ulti สวนไปเลยละกัน ขอมั่ง ทำให้เก็บแสบนักนะ ไปเกิดใหม่ นี่ไงล่ะเรียบร้อยทุกคน ตึงจัด